สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับครูก้อยสอนวาดนะคะ วันนี้มาวาด ไกรทองนะคะ ไกรทองเป็นวรรณคดีพื้นบ้านนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2 เป็นวรรณคดี ที่กล่าวถึงความรักระหว่างคนกับจระเข้นะคะ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่ามี พญาจระเข้ตนหนึ่งนะคะ ได้ครองสมบัติในเมืองบาดาลต่อจาก บิดาของตนนะคะ แล้วก็ปู่เนี่ย <coughs> ปู่ของจระเข้เนี่ยเป็นจระเข้ที่ถือศีลเนาะ ไม่กินเนื้อสัตว์เลย แต่ว่าพอ พญาชาละวันขึ้นครองเนี่ยก็ฮึกเหิมนะคะ ออกมาไล่ล่าเนื้อมนุษย์กินเป็นอาหารนะคะ เป็นประจำเลย แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็ไปพบ นางสาวสวยคนหนึ่งชื่อว่านางตะเภาทองนะคะ ด้วยความที่เห็นว่าเป็นคนสวยเนี่ยก็ไม่กินไง แอบปิ๊งเขา แล้วก็เนื้อกายของนางเนี่ยก็น่ากินอยู่ แต่ว่าความสวยนี่มีมากกว่า ก็เลย จับนางไปนะคะ แล้วก็ไปไว้ในถ้ำ <coughs> ถ้ำทองในใต้พื้นใต้บาดาลในห้วงน้ำเนี่ย แล้วก็พอเข้าไปอยู่ในถ้ำนี้เนี่ย มันจะมีคุณสมบัติหนึ่ง ซึ่งจระเข้ทุกตนจะ พอเข้าถ้ำเนี้ยก็จะกลายเป็นคนนะคะ ก็ รูปร่างของชาละวันเนี่ยหน้าตาอะไรก็หล่อมากเลย พอไปอยู่ในถ้ำนี้เนี่ยก็เป็นจระเข้ที่มีความหล่อนะคะ แต่โหดเหี้ยมไปหน่อย กินเนื้อคนเป็นอาหาร วันดีคืนดีก็จะออกมาล่านะคะ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ยที่พานางตะเภา ทอง ไปอยู่เนี่ยนางตะเภาทองก็เกลียดแล้วก็กลัวใช่ไหม แต่ว่า พญาชาละวันก็ทำให้นางเหมือนตกมนต์เสน่ห์นะคะ แล้วก็ยอมอยู่กินด้วย แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นไง เขาว่าในนั้นน่ะมีเมียอยู่อีก2คนนะคะ ของเป็นเมียของ <coughs> พญาชาละวันเนี่ยก็เกิดหึงหวง ก็คือมีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นแหละ ก็ไม่ชอบใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เรื่องต่อจากนั้นก็คือพ่อของตะเภาทองเนี่ยมีลูกสาวอยู่2คนใช่ไหมคะ ชื่อตะเภาแก้วกับตะเภาทอง ลูกคนนึงหายไปแล้ว อีกคนเหลืออีกคนนึง คนที่หายไปเนี่ยด้วยความที่พ่อเนี่ยรักลูกมาก แล้วก็เลยให้ค่าตัวค่าหัวสำหรับชาละวันเนี่ย ถ้าใครจับชาละวันแล้วเอามาให้ตนได้นะ หรือไม่ก็ฆ่าให้ตายไปเลยได้ ก็จะยกนางตะเภาแก้ว ลูกที่เหลืออยู่เนี่ยให้นะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตะเภาทองยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็มีคนมากมายเลย ต่างคิดจะไปจับจระเข้ตัวเนี้ย แล้วก็ ไม่มีใครสามารถจับได้นะคะ ก็คือตกเป็นเหยื่อเป็นอาหาร จระเข้หนุ่มรูปหล่อของเรากินเรียบนะคะ ใครที่จะไปปราบเนี่ยไม่มีสามารถปราบได้ด้วย เพราะว่าพละกำลังเนี่ยเป็นพญาจระเข้มีความ ดุดันนะคะ กัดทีเดียวขาดเลย <laughs> จินตนาการดูแล้วกันนะคะ ครูก้อยเนี่ยได้โจทย์มาจากน้องๆขอให้วาดให้ก็คือติดหนี้ไว้นานมากแล้วล่ะ เพราะว่าติดต้องไปทำเรื่องตามการก่อนนะคะ ก็คือวันแม่กับวันวิทยาศาสตร์เนี่ยที่มาคั่นไว้ ก็ตอนนี้ก็มาวาดให้ดูแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้วาดให้ดูจนจบนะ เพราะว่าเนื้อหามีความยาวมาก แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยไม่สามารถบันทึกทั้งหมดไว้ได้นะคะ แล้วก็ตัดมาให้คลิปมาให้ดูแค่ส่วนของไกรทองกันนะคะ วันนี้ <coughs> วาดเนี่ยร่างทั้งหมด แล้วก็ตัดเส้นให้เฉพาะไกรทองเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนตัดเส้นของไกรทองอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคลิปครูก้อยเนี่ยก็กดติดตามไว้ได้ เดี๋ยวครูก้อยจะมาเล่าเรื่องนี้ต่อให้ฟัง เอ้ย แต่ต่อได้อีกนะ นิดนึงใช่ไหม เพราะยังไม่จบ ก็เรื่องราวหลังจากนั้นก็คือไกรทองเนี่ยก็อาสา มานะคะ มาลงไป ในห้วงน้ำเนี่ยเพื่อที่จะปราบจระเข้ แต่จริงๆอ่ะจะลงไปเนี่ยก็คือจะต้องโดนจระเข้กินแน่เลย ก็เลยใช้มนต์เรียกจระเข้นะคะ ก่อนนั้นเนี่ยพญาชาละวันเนี่ย ได้ฝันว่า อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าในฝันนั้นน่ะ พญาจระเข้ที่เป็นปู่เนี่ยได้ทำนายว่าเจ้าอ่ะอย่าได้ออกไปเลยนะ เจ้าอ่ะมีเคราะห์อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ ให้รักษาศีล ไม่ต้องกินเนื้อมนุษย์อีกเลย อยู่ในถ้ำเนี่ยให้เป็นเวลา7วันห้ามออกไป แต่ด้วยมนต์เรียกของไกรทองนะคะ พญาชาละวันก็ มีความ กระหายนะคะ อยากจะกินเนื้อมนุษย์ แล้วก็อยากจะออกไปจากถ้ำนี้นะคะ ก็เลย ฝ่าฝืนคำสั่งนะคะ ไม่ถึง7วันหรอกก็ขึ้นไป ไกรทองเนี่ยก็รออยู่แล้ว รออยู่บนแพเลย แล้วก็พอพญาชาละวันมาก็แบบคลื่นน้ำก็แตกกระเซ็นอย่างใหญ่เลยนะคะ มีเมียตามมาด้วย เมียก็คือนางทั้งสอง ชื่อว่า <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้เลย จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน นั่นแหละ แต่ว่าเป็นจระเข้ที่สวยนะคะ ก็ตามขึ้นมาด้วยห่วงสามี เพราะว่าจริงๆแล้วบอกให้ปู่อ่ะช่วยกักสามีไว้หน่อย แต่ว่าปู่อ่ะไม่สามารถห้ามปรามได้ ปู่ที่เป็นจระเข้ใจดีเนี่ยนะคะ ไม่สามารถห้ามปรามได้ พญาชาละวันก็ออกมาอาละวาดฟาดหางจะกินคนให้ได้เลย ไกรทองเนี่ยรอทีอยู่แล้วเนี่ย พอว่ายมาปุ๊บไกรทองกระโดดปั๊บแล้วก็ปัก ชึบนะคะ โอ้ปักชึบ สิ้นฤทธิ์ จระเข้กินคนนะคะแต่ว่าพญาชาละวันเนี่ยไม่ได้ตายทันที บางตำรากล่าวว่ากลับลงไปตายในถ้ำทองนะคะ บางตำราก็กล่าวว่ายังไม่ตายในถ้ำทองด้วย ต้องให้ไกรทองเนี่ยลงไปปราบที่ถ้ำอีกทีนึงแต่ระหว่างทางที่ไกรทองเนี่ยลงไปปราบเนี่ย ก็ได้เจอกับ มเหสีก็คือ เป็น พญา จระเข้เพศเมียเนี่ยนะคะของชาละวันเนี่ย แล้วก็นางเนี่ยแปลงร่างเป็นคนอยู่ แล้วก็เกี้ยวพานางจนเป็นชู้กันได้สำเร็จนางก็ด้วยความแบบเฮ้ยพลาดไปแล้วอ่ะวิ่งหนีกระเซาะกระเซิงกลับถ้ำทองนะคะ ไกรทองก็ตามไปแล้วก็ ไปเจอกับ พญาชาละวันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ฆ่าให้ตายเลยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนแรกมาไม่ตายใช่ไหมฆ่าให้ตาย หลังจากนั้นพอไกรทองกลับมาที่เมืองมนุษย์นะคะกลับมา จากถ้ำเนี่ยเอานางตะเภาทองกลับมาด้วย แล้วก็พอเศรษฐีเนี่ยที่เป็นพ่อของตะเภาแก้วตะเภาทองเนี่ย พอได้รับข่าวก็ ดีใจมากมารอท่าที่ท่าน้ำเลยนะคะ นางวิมาลานะคะที่เป็นจระเข้เนี่ย นางก็แปลงร่างเป็นจระเข้กลับเป็นจระเข้จากที่เวลาอยู่ถ้ำทองเป็นคนเนี่ยก็ตามมาด้วยแล้วก็ตามมาด้วยความทั้งมีใจให้กับไกรทองนะคะแล้วก็ทั้งเกลียดชังที่เป็นคนฆ่าสามีที่นางรักเนี่ย แต่ว่านางก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับไปที่ถ้ำเหมือนเดิม ส่วนเศรษฐีเมื่อเห็นลูกสาวกลับมานะคะก็ทำพิธีแต่งงานให้กับ ไกรทองนะคะยกตะเภาแก้วให้และแถมตะเภาทองให้ด้วยให้ครอบครองทรัพย์สมบัติของเขานะคะเศรษฐีเนี่ยมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะมากมายเลยได้ ด้วยความเจ้าชู้ของไกรทองเนี่ย <laughs> มีเนื้อหาต่อจากนั้นนะไม่จบไม่ happy ending หรอก แต่ก็ happy ending แหละเจ้าชู้เนาะทำไมตัวละครชายในแบบวรรณคดีส่วนใหญ่นะคะประมาณร้อยละ80เลยนะ หายากมากที่จะรักเดียวใจเดียว เอ๊ะหรือว่าก็คงมีแหละ ส่วนใหญ่จะเจ้าชู้นะคะไกรทองก็เป็นหนึ่งในนั้นไงพอได้นาง วิมาลาที่เป็นจระเข้เพศเมียเนี่ยนะคะก็ติดอกติดใจมีความคิดถึงนะคะก็วันดีคืนดีเนี่ยก็แอบกลับไป หานางนะคะด้วยความคิดถึง นี่แหละเรื่องราวก็ล่วงรู้มาจนถึงตะเภาแก้วก็ตะเภาทองเนี่ยก็หึงหวงไง หึงหวงพี่ไปเอามันได้ยังไงเนี่ยก็เมียพี่เหมือนกันอย่างนี้ก็เรื่องราวก็ดำเนินมาถึง ขั้นตอนนี้นะคะ จน จนนางเนี่ยก็ได้ไกรทองก็ให้นางได้แปลงร่างเป็นคนแม้กระทั่งเวลาที่ยุขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ด้วย พอมีเรื่องหึงหวงกันเนี่ยนางก็ เวลาทะเลาะกันเนี่ยนะคะ นางก็กลับกลายร่างเป็นจระเข้แล้วก็ทำร้ายสองสาวนั้นจนไกรทองเนี่ย ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะอยู่กับใครนะคะครูก้อยไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังต่อค่ะ